สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับดีมอีกแล้วนะ เจอดีมต้องมีรถสวยๆ มาให้ดูนะครับผมวันนี้เป็น Mazda 2 Sky Active High Connect ปี 2018 นะ สวยแค่ไหนดีแค่ไหน เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับผม วันนี้นะนี่ Mazda 2 ตัว Sky Active High Connect ด้านหน้านะครับผมเขาจะดูเรียบหรูสปอร์ตกึ่งรถใช้งานนะครับผม คันนี้ประหยัดน้ำมันมากประมาณ 23 โลลิตรนะครับผมเครื่องยนต์ 1.3 ไฟหน้านะครับผมเป็นระบบไฟฮาโลเจนนะ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่มาในโคมให้เลยนะครับผม ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมคันนี้ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างตัวนี้นะ กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผม ติดมาให้เรียบร้อย สว่างชัดเจนมองเห็นตลอดการเดินทางนะครับผม ล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นะครับผม สวยๆแบบนี้ ใครไม่อยากได้คุณพลาดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านในกันออปชั่น Mazda นะครับผม ออปชั่นเยอะมากๆ ด้านในคันนี้เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ สามารถวางสายรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะครับผม นี่เห็นไหม แล้วก็มี Heads Up Display นะครับผม ตัวนี้จะไว้บอกกิโลนะครับผม ความเร็วว่าเรากำลังเคลื่อนที่อยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องก้มมองที่ไมล์เลย คือมันจะอยู่ระดับสายตาพอดี มันจะเห็นตลอดนะครับผม จอกลางตัวนี้สามารถ control ได้จากตรงนี้เลยนะครับผม ปรับได้จากตัวคอนโซลข้างๆ ลูกค้าสามารถไม่ต้องเอามือไปจับอย่างนี้เลย สามารถไปขับรถแล้วบิดอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับผม เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะครับผม ช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX มีมาพร้อมนะครับผม ครบเลย แล้วก็จะมีช่องจุดบุหรี่ด้วย สามารถใส่ตัวแป้งเพื่อเสียบ USB เพิ่มได้นะครับผม ระบบแอร์ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม ด้านในนี่เห็นไหม ใหม่มาก ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็คือด้านในจะตัดเป็นสีดำกับสีแดงนะ ดูสปอร์ตแต่ก็ใช้งานได้ ไมล์น้อย 75,000 โล เดี๋ยวผมพาไปดูห้องโดยสารกันนะครับผมว่ากว้างไหม คันนี้ทุกคนชอบบอกว่า Mazda เนี่ยคันเล็ก อันนี้ผมสูง 175 นะครับ ให้ดูเลย นั่งได้เต็ม นั่งได้เต็มนะ ข้างบนเหลือนะครับผม นี่เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เรามีใบการันตีให้ด้วยนะครับผม รถสวยรถดีมีใบการันตีให้ด้วยนี่ บอกรุ่นบอกรายละเอียดนะครับผม ตรวจสอบโครงสร้างภายนอกภายในเครื่องยนต์ทั้งหมด 274 จุด ได้ระดับดาว 5 ดาวนะครับผม ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับผม จุดเด่นของแฮชแบ็กก็คือช่องเก็บของด้านล่าง ด้านหลังเขานะครับ ด้านหลังเขาจะเยอะ นี่ ช่องเก็บของเขาจะกว้างมาก เห็นไหม วางของได้เยอะเลย และสามารถพับเบาะลงไปได้ด้วยนะ สามารถเก็บ เครื่องซักผ้าตู้เย็นพัดลมได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูส่วนของห้องเครื่องกัน ก่อนไปถึงห้องเครื่องเดี๋ยวพาไปดูด้านซ้ายก่อนนะ สีนะครับผมบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์ 100%นะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ไม่มีนะ เดี๋ยวพาไปดูส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์ว นะ อยู่ที่ 93 แรงม้านะครับผม ประหยัดน้ำมันมาก 13 กิโล23 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับผม เติมน้ำมันพันเดียวเต็มถัง นี่โครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้รองรับน้ำมัน E20 ด้วยนะครับ สายประหยัดไม่ควรพลาด ปกติก็ประหยัดอยู่แล้ว พอรองรับน้ำมัน E20 เข้าไปอีก ประหยัดหนักกว่าเดิมนะครับสักครู่นะ คันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับผมราคาอยู่ที่ 299,000 บาท เริ่มต้นผ่อนเบาๆเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจคลิกโปรไฟล์ด้านบน คอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทาง ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม วันนี้น้องดีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ